ยังอยู่กันในพื้นที่จังหวัดยะลานะครับ โดยทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ได้มีการเปิดฝึกอบรมพัฒนาขีดความสามารถชุดคุ้มครองตำบลจังหวัดชายแดนภาคใต้รุ่นที่สามครับ เพื่อที่จะเพิ่มทักษะด้านยุทธวิธี การดูแลความสงบเรียบร้อยร่วมกับหน่วยงานหลักในพื้นที่ครับ นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดยะลาครับ ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมพัฒนาขีดความสามารถชุดคุ้มครองตำบลจังหวัดชายแดนใต้ใต้นะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รุ่นที่สาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีเจ้าหน้าที่ชุดชคตจากพื้นที่ แปด อำเภอของจังหวัดยะลานะครับจำนวน หนึ่งร้อย นายเข้าร่วม เพื่อที่จะฝึกอบรมพัฒนาขีดความสามารถของชุดคุ้มครองตำบลจังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้ชุดคุ้มครองตำบลนะครับได้มีความรู้ความเข้าใจมีทักษะในด้านการใช้อาวุธการปฏิบัติในด้านยุทธวิธีในเชิงในเชิงยุทธการของหน่วยงานเล็กนะครับ แล้วก็รู้จักวิธีในการป้องกันตนเอง และก็ให้หน่วยงานนะครับสามารถที่จะสนับสนุนการปฏิบัติของชุดคุ้มครองหมู่บ้าน ชุดคุ้มครองชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็สามารถที่จะสนับสนุนการดำเนินงานของทุกกระทรวงนะครับ ก็ก่อให้เกิดการมีส่วนร่วม และการสร้างชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนนั่นเองครับ